นี่ไง ที่มันเป็นเรืองแสงอ่ะ
ทำเอทำเอต่อเอต่อเอต่อเอ
อ๋อไอ้ที่มันเป็นรูปดาวอะนะ
ยาวตัวนึง อยาก L สอง L สองสอง L สอง L สองปั๊มสองให้หน่อย
เบลได้ เบลอยู่
แล้วมันไม่โดดลงกลาง
มีมีมี
ยาวนะรถบรรทุก
ตอนนี้แม่งไปบีแน่เลยดูดูนะ
อ่า
กลางตัวหนึ่งโย
อ่า สลับดูกับไอ้ตัน อยู่ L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  กับ A
ไปดู L ให้
เอมี
อ่าฮะ
อยู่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 อย่าซ้อนอย่าซ้อนอย่าซ้อน
ไอ A มา A A สองตัว
หน้ากากแดงกันเจ็บแล้วอ่ะโดนไปสองนัด
เอ็มไอ L ขึ้น L ขึ้น
อย่าซ้อน
L ขึ้น L ขึ้น L ขึ้น
แตก
อีกตัวหนึ่ง
หลุมมาหลุมมาหลุมมา
ยาวแตกเมื่อกี้นี้
หลุมมา
บีบี
ไอ้เหี้ยเจ็บปั๊มเจ็บหนักปั๊มเจ็บหนักปั๊ม
อยู่เชื่อมเชื่อมเชื่อม
โอ้
เชื่อม
กลาง
เจ็บ
เอตัน
กลาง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 โยกลางโย
อืม
ห้อง L นั่นแหละ เจ็บหนักเออ
ไอสัตว์เน็ตหมด ต้นตีนละ
ตันอยู่หลังนั่งอยู่หลังม่านก็ได้มั้ง คู่เหลือใช่ป่ะโอเค
เดี๋ยวครับ
เสียง L อ้าวไม่ใช่เบลนี่หว่า
พี่เบลพี่เบล
เอ
ลึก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 ตาย
เจ็บหนัก
ปาล์มเน็ตได้ป่ะ
กูไม่รู้อ่ะกูยิงแหละกูยิงแหละกูยิงมั่ว
ปาล์มเน็ตได้ป่ะปาล์ม
ฮะ
ได้ใช่ป่ะ
ได้ได้ดีแดกตังค์ตัวเองอยู่เนี่ย เดี๋ยวสมัครเน็ตใหม่แป๊บ
ห้องยาวตัวหนึ่งรถแช่
เอเงียบ
L มาสอง
เอเงียบเอเงียบ
ดาวเงียบ
ห้อง L เคาน์เตอร์หนึ่ง
เอเงียบอยู่ นี่ L L
มันรอนับมันรอนับมันรอนับ
อยู่ L นะอยู่ L
หน้าหน้า L ตัวหนึ่งหน้า L ตัวหนึ่ง
ยาวมียาวมีตัวนึง
L สอง L สอง L สอง L สอง
ยาวตาย ลูกกาจ๋าอยู่ไหน
อ๋อยิงไม่ตาย
ลูกกาจ๋า
โทษโทษโยโทษ
ไม่ใช่หรอกยิงเหี้ยอะไรไม่รู้เมื่อกี้มันตาเป็นเบอร์เบอร์ เอมาเอมา
เอาเอ
วางที่วางที่วาง
เอ้ยกลางออก กลางหนึ่งตัว เดี๋ยวผมดูกลางให้
ระเบิดโย
เชื่อมตายเชื่อมตาย
พี่บอลเออ เจ็บแล้วอยู่ขวามือเคาน์เตอร์ไปแล้วหลังบ้านไปบ้าน
หน้าเด้ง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 
มันวิ่งไปบ้านแล้ว วิ่งไปบ้านแล้ว เบลรอเชื่อมเออนั่นแหละพี่เบลพี่เบลมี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 หน้าเลยหน้าหน้าหน้า
ดันฮะ
อีกตัวได้มั้ง โอ้โห
เออบอกแล้วพี่เบลเก็บตก
อืม
ไม่บอกว่าให้กูตามไว้โย
<laughs> อะไร
ถึงว่ามึงจะวิ่งกลับแล้วมึงก็เสร็จวิ่งดันส้นตีนกู reload แม็กยู
ผมไม่บอกอ่ะ
มึงยังไม่บอกเราวิ่งไปเลย เอาขึ้นเอาขึ้น L สองตัว
เอว่ะ
บอสดู L อยู่ใช่ไหม
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ ห้อง L ตัวหนึ่งเคาน์เตอร์จะโดดกลาง
เอเงียบเอเงียบ
อืม เดี๋ยวเฮ้ยไม่น่าไป
อืมเกือบแล้ว
ต่างต่างโยกเลย
อยู่ยาวอยู่ยาวอยู่
เอมาเอมาทำเอทำเอ
ไอ้กลาง
Bomb has been planted.
เด็กกัน โอ้โห ถังตัวหนึ่งหน้าห้องไม้หน้าไอ้ตรงเคาน์เตอร์
แย่แล้ว
ฮอต
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เร็วๆ ไปหลังแล้ว แหละ ใครกระตุกมั้งเนี่ย กลาง ปาล์มล็อกเอลปาล์ม
เฮ้ยโอ้โห ต่าง
User in your channel timed out.
โทษพี่โทษโทษ
User in your channel timed out.
Headshot.
อยู่เออยู่เอ
ใครหลุดอ่ะ
เน็ตผม เน็ต
ตาม ตามเน็ตหมดมั้ง
เน็ต เน็ตผมหรือเน็ตใคร
อืม
ตามที่ตาม
ตามอยู่ป่ะ
นี่ก็เน็ตกูนี่แหละ
อ่ะอยู่
เกือบแล้วเกือบแล้ว
L เจ็บ L เจ็บ กลางตัวหนึ่งโย ห้อง L ตัว
เอมาเอมา
ถ้าเอมามันจะล่อกลางด้วยนะพี่
เข้ายังอ่ะ
มาเอมาเอาเอเอาเอ
ปาปามดูหน่อย
ห่วยเอ้ยไม่ตาย
ตามเนี่ย ลงมาเอเนี่ย
โอ้โห
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ ตามระเบิดได้ปะ
Bomb has been planted.
ไม่ทันหรอ
อยู่ตรงซ่าอยู่ตรงเคาน์เตอร์เอ
Headshot.
เคาน์เตอร์เอซ่า
ไอ้บอส
เหี้ย
Chain headshot.
ใจเย็น
โอ้ก็
โอ้ยใจเย็นสิ กูคนเดียวให้กูเก็บห้าตัวเลยเหรอมันก็โหดเกิน
เย่
อือหือขอบคุณครับ
Okay, let's go.
เอว่ะ เข้าเข้าเคาน์เตอร์แล้วบอกเราจะกดซีไฟ
อืม
กลางมีสารระวัง
กลางมี เชื่อมเชื่อมเชื่อมอยู่ L กับเชื่อม
L ตวง มาละปามาละ
อยู่เชื่อมนะอยู่เชื่อมกำลังจะเข้า B
โอเคโอเคโอเคปาล์มฟังแล้วกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
L ตัวหนึ่งปาล์ม L ตัวหนึ่ง เฮ้ย L L L เจ็บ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 
เออ
สวย
ตัว L อยู่ L เข้ามาตันตันตัน ซ้ายมือวิ่งไปแล้วจุดวาง สวย
เจ็บ
เฮ้ยเฮ้ยกอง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 
กองพี่เบลพี่เบลเร็วเบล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  เอ อ
Blue team win.
โหล ได้ไงเนี่ย